ส่วนสาวๆ คนไทยเรานะคะที่ มาอยู่สวีเดนแล้ว <coughs> ยังไม่ได้เรียนผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยนะคะ แล้วก็อาจจะยังไม่ยังเรียน เอส เอฟ อยู่ยังไม่จบหรือว่าเรียนกุลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อะไรต่างๆนะคะหรือว่ามาอยู่แล้วทำทำแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยที่ยังไม่ได้มีโอกาสไปเรียนผู้ช่วยพยาบาลแล้วอยากทำงานผู้ช่วยพยาบาลโดยที่ยังไม่ได้เรียนทำได้ไหมทำได้นะคะ เพื่อนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในช่องมาดามฝรั่งสวีเดนค่ะกลับมาพูดคุยกันในอาชีพผู้ช่วยพยาบาลที่ประเทศสวีเดนเนี้ยนะคะ ค่ะหลายๆคลิปเราก็จะพูดถึงแต่ว่า ผู้ช่วยพยาบาลที่ผ่านการเรียนผู้ช่วยพยาบาลมานะคะแล้วก็มาทำงาน ทั้งทั้งในโรงพยาบาลทั้งทาง คอมมูนนะคะ ส่วนสาวๆคนไทยเรานะคะที่มาอยู่สวีเดนแล้ว <coughs> ยังไม่ได้เรียนผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยนะคะ แล้วก็อาจจะยังไม่ยังเรียน เอส เอฟ อยู่ยังไม่จบหรือว่าเรียนกุลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อะไรต่างๆนะคะหรือว่ามาอยู่แล้วทำทำแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยที่ยังไม่ได้มีโอกาสไปเรียนผู้ช่วยพยาบาลแล้วอยากทำงานผู้ช่วยพยาบาลโดยที่ยังไม่ได้เรียนทำได้ไหมทำได้นะคะ มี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 ข้อแนะนำอย่างนี้นะคะว่า มันมีอยู่สองสองทางนะคะก็คือว่าถ้า เพื่อนๆที่อยู่สวีเดนเนี่ยแล้วแล้วสามารถสื่อสารด้วยภาษาสวีดิชได้พอสมควรแล้วเนี่ยก็ไปยื่นตาม kommun ของตัวเองได้เลยนะคะว่า เอ่อ เอางาน summer ก่อนนะคะก็เพราะว่างาน summer เนี่ยโอกาสที่จะได้เนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ เอ่อเพราะว่าพนักงานประจำส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะลาพักร้อนกัน แล้วเอ่อเราก็ไปสมัครทำงาน summer นะคะก็ประมาณสองเดือนครึ่งนะคะ ตั้งแต่กลางมิถุนาจนถึง กลางกลางสิงหานะคะก็ก็ หรืออาจจะต่อถึงสิ้นเดือนสิงหาก็ก็แล้วแต่ที่นะคะ ก็ก็ทำได้ตรงนี้แต่ ที่สำคัญก็คือในเรื่องของภาษาจะต้องสามารถสื่อสาร เพราะคนส่วนใหญ่ที่เราจะต้องไปดูแลเนี่ยเขาใช้ภาษาสวีดิชกันนะคะเขาไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเพราะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของถ้า เพื่อนๆมั่นใจในภาษาของตัวเองเนี่ยว่าสามารถฟังพูดอ่านเขียนได้เพราะว่าอ่านก็ต้องได้เพราะว่ามันจะมันจะมีการ คอมเมนต์อะไรต่างๆนะคะเขียนคอมเมนต์ในในโทรศัพท์หรือว่า ใน แรงงานอะไรที่เขามีอยู่ณสถานที่ทำงานนั้นๆนะคะ เพราะนั้นน่ะอ่านก็ต้องได้เขียนก็ต้องได้นะคะต้องสามารถสื่อสารได้อาจจะไม่ต้องเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะถามเพื่อนร่วมงานถามอะไรได้นะคะแต่ว่า มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องเข้าใจสามารถสื่อสารได้ประมาณนี้นะคะก็สามารถที่จะไปทำงานซัมเมอร์ได้มันก็เป็นเอ่อ เหมือนเป็นก้าวแรกในการที่จะเข้าสู่อาชีพนี้ด้วยซ้ำไปเพราะงานซัมเมอร์เนี่ย เอ่อมันเป็นอะไรที่แต่ละ kommun เนี่ยเขาต้องการอยู่แล้วนะคะเพราะว่าพนักงานประจำเขาจะพักร้อนกันนะคะ อีกอันนึงก็คือเอ่อให้ไปติดต่อกับ Arbetsförmedlingen นะคะก็คือเอ่อ อะไรอะกรมจัดหางานหรือว่า กรมแรงงานนะคะของแต่ละ kommun เนี่ยมีอยู่แล้วนะคะก็ไปติดต่อเขาในระหว่างที่เรายังเรียนอยู่เนี่ย เราก็สามารถที่จะจะจะทำตรงนี้ได้นะคะเพราะตอนที่เราฝึกงานอยู่ที่หนึ่งนะคะ มันก็มีเหมือนกันว่าเพื่อนเนี่ย เพื่อนคนนี้เขาเป็นคน อิรักหรือว่าซีเรียเนี่ยแหละนะคะเขาก็ไปติดต่อกับอาเบียดนะคะ เขาเรียกเขาเรียกสั้นๆนะคะเรียกอาเบียดนะคะ ติดต่อกับอาเบียดแล้วก็มีความแจ้งเขาบอกว่าต้องการที่จะไปฝึกงาน ตามสถานที่ไหนก็ได้นะคะก็มันก็คือเลือกให้ใกล้บ้านที่สุดในการสะดวกในการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะได้มีการพัฒนาในเรื่องของภาษาไปในตัวด้วย เงี้ยแต่ว่าค่าตอบแทนเนี่ย ทางอาเบียเนี่ยเขาจะจ่ายให้เป็น ต่อวันนะคะ ทุกวันที่คุณไปทำงานเนี่ยคุณจะได้เงินถ้าวันไหนคุณไม่ได้ไปทำคุณก็จะถูกหักออกไป หักภาษีแล้วเนี่ยมันจะตกวันละร้อยกว่าโครนนะคะซึ่งเราก็เคยทำมาก่อนหน้านั้นนะคะในช่วงก่อนที่จะเอ่อเข้ามามาเรียนมาอะไรมามาอยู่ในระบบเขาจริงๆเนี่ยนะคะก็ผ่านตรงจุดนั้นมาก่อน เอ่อ ก็สามารถที่จะทำตรงนี้ได้นะคะก็แล้วแต่ค่ะว่าเอ่อจะกี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยก็แจ้งกับทางอาเบียดเขาได้นะคะเขาก็จะ ทำการติดต่อกับหัวหน้าสถานที่นั้นๆนะคะที่เรามีความประสงค์ที่จะเข้าไปฝึกงานนะคะ ในเมื่อเขา พูดคุยกันมีการตอบตกลงกันเราก็ได้เข้าไป ฝึกงานสถานที่นั้นได้การได้ทำงานได้เรียนรู้นะคะได้เรียนรู้ภาษาไปในตัวด้วยนะคะก็มีการพัฒนามันก็ทำให้เราเนี่ย ได้พูดคุยกับคนในหลายๆคนในในในหลายๆสำเนียงอย่างเงี้ยมันก็มีการพัฒนาเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เราเนี่ยเก่งภาษาเพิ่มขึ้นนะคะเพราะหลังจากนั้นมันก็ หลังจากที่หลังจากที่เราได้เงินช่วยเหลือจากทางอาเบียดในระหว่างที่เราไป ฝึกงานหรือว่าไปฝึกภาษาตามสถานที่ต่างๆเนี่ยถ้า ทางสถานหัวหน้าสถานที่ทำงานเนี่ยเขามีความเห็นว่าโอเคภาษาคุณเนี่ยมีการพัฒนานะอะไรนะเขาก็แจ้งไปทางอาเบียดอีกนะคะแล้วก็มีการพูดคุยกันถึงขั้นว่าโอเคมันก็ไม่จำเป็นจะต้องฝึกงานแล้วคุณก็อาจจะได้งาน สถานที่นั้นๆทำอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นอีกหนทางหนึ่งซึ่งซึ่งสามารถที่จะทำได้นะคะในขณะที่คุณยัง ได้ภาษาไม่เยอะนะคะก็สามารถที่จะทำได้โดยการผ่าน อาเบียดเข้ามาหรือว่าคุณได้ภาษาแล้วเนี่ยก็ไปทำซัมเมอร์ได้หลังจากนั้นก็ไปเรียนต่อได้มันก็เป็นขั้นตอนต่อไปหรือว่าคุณอาจจะไปทำอาชีพอื่นก็แล้วแต่ทำอาชีพนี้เป็นอาชีพเสริมก็ได้ค่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้อะไรนะคะไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรพูดง่ายๆเพราะว่าที่เนี่ยคุณสามารถทำงานได้ได้มากกว่าหนึ่งอย่างได้มากกว่าหนึ่งที่อยู่แล้วนะคะถ้าคุณมีแรงมีความขยันมีความอดทนตรงนั้นคุณทำได้ค่ะ ก็ ฝากไว้ตรงนี้นะคะว่าสำหรับสาวๆเมืองไทย สาวๆคนไทยอ่ะ ที่อยากจะทำงานอาชีพนี้แต่ว่าไม่ได้เรียนจะต้องทำยังไงนะคะก็ตามนี้เลยค่ะลองดูนะคะ ถ้าติดขัดหรือว่าอยาก ได้รับคำแนะนำเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มานะคะมีอะไรที่เราช่วยได้เราก็ยินดีนะคะช่วยเหลือกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้เท่านี้แล้วก็มาติดตามในคลิปต่อๆไปนะคะว่าจะเป็นเรื่องอะไรอีกค่ะสวัสดีค่ะ